สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปของอ่ากับดัก อ่าไก่ป่านะครับผม ใช้กับดักไก่นะครับผม จะมาบอกรายละเอียดนะครับ นี่ครับ เป็นคืนไก่นะครับ หลักทองเหลืองนะครับผม <coughs> เป็นคืนไก่หลักทองเหลืองนะครับ นะครับผมเป็นคืนไก่ป่านะครับ หลักทองเหลือง นะครับ ชุดหนึ่งมีสามสิบเอ็ดหลักนะครับ ชุดหนึ่งจะมีสามสิบเอ็ดหลักนะครับผม ก็มีอยู่ประมาณ ร้อยกว่าชุดนะครับ เราขายส่งปลีกนะครับผม ทั้งส่งและปลีกนะครับ นี่เลยนะครับ <coughs> ก็จะมีสองสีให้เลือกนะครับผม จะมีสองสีให้เลือกนะครับ ระหว่าง สีดำนะครับ แล้วก็สีน้ำตาลครับ <coughs> แล้วก็ใช้เป็นหลักทองเหลืองนะครับผม ใช้เป็นหลักทองเหลืองนะครับ อ่าแล้วก็เราพันหลักนี้ละเอียดแน่นอนนะครับ แบบเกลียวนะครับ แบบเกลียวไม่ใช่แบบธรรมดานะครับ แบบเกลียวมันจะแน่นกว่านะครับ <coughs> มันจะหลุดอ่ายากกว่านะครับผม มันไม่หลุดนะครับ มันไม่หลุด แล้วก็เราทำแบบระบบล็อกนะครับ นะครับ ระบบล็อกนะครับผม <coughs> นี่เป็นชุดสีดำนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นชุดสีน้ำตาลนะครับ สีใบไม้แห้งนะครับ อ่ะ นะครับผม นี่ครับสวยๆนะครับผม แล้วก็เราจะใช้นะครับเราจะใช้ห่วงเป็นห่วงทองเหลืองนะครับ เป็นห่วงทองเหลืองนะครับผม ห่วงตัวเอสนะครับ อ่าแล้วก็ใช้สายเอ็นนะครับผมทำ พร้อมรังนะครับสามสิบเอ็ดบ่วงนะครับผม สามสิบเอ็ดหลักครับมีประมาณร้อยกว่าชุดนะครับ <coughs> อ่านะครับผมแล้วก็อ่า ความกว้างของบ่วงนะครับอยู่ที่ประมาณห้านิ้วนะครับผม ความกว้างของบ่วงอยู่ที่ห้านิ้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ นี่ครับ เป็นเอ็นสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ห่วงทองเหลืองเหมือนกันนะครับ อ่านะครับผม นี่เลยนะครับ โทรมาสอบถามราคาได้เลยนะครับผม ตามเบอร์ข้างล่างจอเลยนะครับ อ่านะครับผมนี่ครับสองชุดนะครับ ดำกับน้ำตาลนะครับผมระบบล็อกทั้งสองเลยนะครับแล้วก็ใช้เป็นทองเหลืองนะครับไม่ขึ้นสนิมแน่นอนนะครับอันนี้ <coughs> ชุดนี้ไม่ขึ้นสนิมแน่นอนนะครับอ่า โทรมาสอบถามราคาได้เลยนะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้อ่าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ